มีคนยืนยันว่ามีน้ำมันอยู่จริงที่มาริด ในเขตที่กะเหรี่ยงอิสระยึดครองอยู่ ผมก็รับคำท่าน หลังจากนั้นแล้วก็ท่านก็นั่งเป็นเพื่อน ก็มีกลุ่มผู้หญิงสมัยโบราณ ผู้หญิงสมัยนี้ถ้าจะเป็นคนสมัยไหนผมไม่ทราบ ท่านรู้เรื่องราวต่างๆว่าคนไทยส่วนใหญ่กลับเข้ามาสู่ในดินแดนเดิม ทางภาคใต้ก่อนพุทธกาลเท่าไหร่ทางภาคเหนือก่อนพุทธกาลเท่าไหร่ มันระยะก่อนพุทธกาล 2,000 ปีเศษกับ 3,000 ปีเศษ นี่หมายความว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่กลับถิ่นฐานเดิม <coughs> นี่ก็ผมก็ไม่ได้ถามเธอ <coughs> ไม่ได้ถามเธอว่าคนไทยที่ไปอยู่ไกลแสนไกลไปจากที่นี่หรือถ้าไปมันก็ตายไปหลายชั่วคน แต่ว่าเธอบอกว่าจะกลับเข้ามาสู่ถิ่นฐานเดิมถ้ามันมีที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ ก่อนพุทธกาล 3,000 ปีเศษบ้างหรือก่อนพุทธกาล 2,500 ปีเศษบ้าง แต่ว่าคนไทยกลับเข้ามาเวลานั้นก็อยู่เป็นหย่อมๆไม่รวมตัวกัน ก็รวมความว่าการคุยกันคืนนั้นก็มีเสียงทั้งผู้ชายและผู้หญิง เดิมทีเดียวมีเสียงผู้ชายกับผู้ชายคือผมกับเทวดา ต่อมาระยะที่สองก็มีเสียงผู้หญิงกับผู้ชายคือผมกับพวกนางฟ้า คุยไปผมเข้าใจว่าเสียงผมไม่ดัง แต่ว่าตอนเช้าตื่นออกไปท่านเจ้ากรมเสริมท่านก็บอก ท่านคิดว่าพันจ่าคนที่รักษาพื้นที่สถานที่อยู่ ไปตอนเย็นเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาคล้ายกัน เธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นพี่สาวของเธอ แต่ตอนเมื่อเห็นการคุยกันเมื่อคืนนั้นมันจะใกล้สว่างนะครับ คือตั้งแต่5 ทุ่มเศษไปก็ใกล้สว่างพอใกล้สว่างทั้งหมดทั้งก็ลากลับ เป็นว่าคืนนั้นทั้งคืนผมก็ไม่ได้นอนหลับ ถ้าว่าการที่ไม่ได้นอนหลับการคุยเทวดาเนี่ยไม่เพลีย ก็มีความเสริมท่านก็บ่น <coughs> ที่ว่าลูกศิษย์ของท่านก็ไอ้เจ้านี่ วันนั้นผู้หญิงมานอนด้วยมันคุยกันคืนยังรุ่งผมรำคาญไม่หลับเลย แต่ความจริงเป็นเรื่องผิดปกติอีกอย่างหนึ่ง คือท่านอย่างกรมเสริมว่าท่านเป็นคนที่มีจิตไม่ฟุ้งซ่าน จิตอยู่ในอารมณ์สงบอยู่เสมอ ไอ้การเอะตึงตังคมคำให้ท่านไม่หลับก็ไม่เคยปรากฏการท่านหลับง่าย คนหลับง่ายที่หมายความว่าเวลาที่จะหลับจริงๆจิตไม่ฟุ้งซ่านถ้าจิตฟุ้งซ่านก็ไม่หลับ แต่คืนนั้นท่านบอกว่าพันจ่าเอกคนนั้น คุยกับผู้หญิงจนกระทั่งท่านนอนไม่หลับมันไม่ใช่แล้วผิดปกติ และคนขั้นพันจ่ากับคนขั้นนายพล ถ้านายพลไปนอนอย่างนั้นพันจ่าจะคุยให้ท่านนายพลรำคาญมันก็เป็นไปไม่ได้เหตุผลไม่พอแล้วเธอก็นอนในห้องแถวข้างล่างซึ่งไกลออกไป ถ้าคุยแบบนั้นจะต้องตะโกนกันเต็มเสียง จึงจะได้ยินขึ้นมา แต่นี้มันมีเรื่องว่าผมก็คิดว่าท่านคงได้ยินเสียงผมกับนางฟ้าคุยกัน แต่เสียงมันรอดมาได้ยังไงเพราะว่าพูดเบาที่สุด ก็เลยลองเพื่อเป็นการเปลื้องความสงสัย ก็เลยเรียกพันจ่าคนนั้นขึ้นมา ก็ถามว่าพ่อคุณ คุณต้มน้ำร้อนเดือดหรือยัง เธอก็รายงานว่ากำลังต้มครับยังไม่เดือดยังไม่เดือด ก็เลยบอกเธอว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ต้องรีบนะ ต้มตามสบายเดือดเมื่อไรก็ขึ้นมาเมื่อนั้น โดยความจริงผมเป็นคนไม่ติดน้ำร้อน ตามปกติแล้วผมชอบน้ำเย็น แต่ว่าถ้าน้ำเย็นที่สุกแล้วเนี่ยก็จะชอบมาก มันปราศจากโรค เรื่องน้ำชาเนี่ยผมไม่ฉันเลย ถ้าเห็นว่าผมไม่ฉันน้ำชากับใครเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อบวชใหม่ๆผมก็ชอบน้ำชากับเขาเหมือนกัน ต่อมาเป็นนักเทศไปไหนก็ต้องหิ้วกระติกน้ำชาไปด้วย ก็เลยมาคิดในใจว่าเราจะเทศแนะนำให้ญาติโยมเรื่องจากกิเลส แต่เราเองต้องหิ้วกิเลสไปด้วย เลยตัดสินใจวันนั้นมันเลิกกันสักที น้ำชาหรือไม่ชาชาวบ้านเขาไม่กินน้ำชาเขาก็ไม่ตาย เราไม่กินน้ำชามันจะตายก็ให้รู้ไปก็เลยเลิกเด็ดขาดเลิกไม่กินมันเลย ใครเขาเลี้ยงที่ไหนก็ไม่ยอมกิน ก็ลงความว่าเสวยแต่น้ำกินแต่น้ำเย็นธรรมดาธรรมดา เมื่อเรียกเธอขึ้นมาแล้วเธอกลับไปก็ถามท่านยากรมบอกว่า ผู้ชายที่เสียงเมื่อคืนเนี่ยเสียงไม่คนนี้ไหม แต่ก็บอกไม่เหมือน แต่ว่าเมื่อคืนนี้เสียงใหญ่ครับไอ้เจ้านี่มันเสียงเล็ก ก็เลยบอกท่านทราบ ว่าความจริงเมื่อคืนอาตมาคุยกับเทวดาองค์หนึ่ง ท่านมาคุยให้ฟังเรื่องน้ำมัน เทวดาองค์นั้นท่านเสียงใหญ่ แล้วก็ต่อมาก็มาคุยกับผู้หญิง พวกผู้หญิงนั่นก็เป็นนางฟ้า เสียงเล็ก เสียงฟังเพราะๆถามท่านเป็นงั้นใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่ ถ้าต้องขอไปครับวันนี้มันจะไอเกิดไอขัดคอมาจ้ะ ก็เลยเล่าความเป็นมาท่านฟัง แล้วเรื่องการสงสัยว่าพันจ่าคนนั้นคุยกับผู้หญิงก็ยุติไป และต่อมา ผมก็เดินทางไปจังหวัดชุมพร2 วันแรกไม่ได้นึกถึงเรื่องน้ำมันเลยลืมจริงๆเรื่องอำนาจเทวานุภาพ เทวานุภาพแต่ท่านมีอำนาจกว่าเราจริงๆ ทีนี้ใครที่ว่าเทวดาไม่มีเนี่ยเป็นเรื่องของท่าน แต่ผมกล้ายืนยันว่าเทวดามีแน่ เพราะคงก็ชนกับเทวดาทั้งเทวดาและนางฟ้า ก็รวมความทั้งวันที่3วันนั้นก็คนมากก็ความจริงก็คนมากตามปกติหมู่บ้านนั้นมีคนไม่มากนักไม่กี่หลังเป็นบ้านเล็กๆ เมื่อเธอมีศรัทธาผมก็ไปเยี่ยมเธอทุกปี นี่พ.ศ. 2527 ผมเว้นมา3 ปีแล้วไปไม่ไหว โรคภัยมันไข้เจ็บเบียดเบียนมากผมก็แก่ลงไปมากมันไปไม่ไหวจริงๆก็เลยต้องระงับ ถ้าไปแล้วทำให้หมอเป็นทุกข์มากขึ้น เพราะหมอต้องรักษาให้ผม แต่ผมเองก็กระโดกกระเดกกระโดกกระเดกไม่ค่อยจะหยุด นี่หมอก็คงจะรำคาญหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ไอ้รักษาคนป่วยประเภทไม่หยุดนี่หมอรักษายาก ผมก็รู้ตัวมันก็หยุดไม่ไหว แต่วันที่3ฉันข้าวเช้าแล้วก็นึกขึ้นมาได้บอก คนที่นั่งที่นี่ทั้งหมดใครเคยไปมริดบ้าง มริดเป็นประเทศมอญเก่าเวลานี้เป็นของพม่า ก็มีกะเหรี่ยงคนหนึ่ง เธอมาอยู่นานจนทั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว เธอบอกว่าเธอไปทุกปี ถามว่าไปทำไมเธอบอกไปซื้อควายมาขาย ควายที่มาริดถูก แต่มาขายในประเทศไทยมันก็แพงหน่อยเป็นของธรรมดา เขาต้องเดินป่าตั้งหลายวัน ถามว่าไปที่นั่นเคยได้ยินข่าวไหม ว่าหนองน้ำหนองหนึ่งที่เทวดาท่านบอกตอนนั้นเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้บอกละเอียดนะเมื่อวานนี้ ว่าหนองน้ำหนองหนึ่ง มันมีเวลานี้แทนที่มีน้ำมันเป็นน้ำมันทั้งหมดขึ้นมาเต็มหนองเป็นหนองใหญ่มีไหม เธอก็บอกมีครับ ถามมีอยู่ที่ไหน ห่างจากเขตประเทศไทยเท่าไหร่ เธอก็บอกว่าห่างจากเขตประเทศไทยไปเดินเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ผมกะว่าเวลามาประมาณสัก30 กิโล แต่ว่าการไปลำบากก็อยากจะไปดูเธอบอกไปได้ครับ บอกไปยังไงพม่ามันเชือดคอฉันตาย เธอก็บอกว่าพม่าไม่เชือดเพราะที่นั่นเป็นที่กะเหรี่ยงอิสระอยู่ กะเหรี่ยงอิสระคุมแล้วก็ตั้งฐานอยู่ล้อมรอบเขตบ่อน้ำมัน คือหนองน้ำน้ำมัน แล้วก็ตักน้ำมันนั้นขึ้นมาใช้ตะเกียงโอ้โหเขาแน่นอนจริงๆก็รวมความว่าที่เทวดาท่านบอกก็เป็นความจริง นี่จริงจุดหนึ่งผมก็ต้องไปสูตรแบบนี้เป็นลักษณะของผม และในปีนั้นก็เป็นโอกาสไปจังหวัดภูเก็ต คือพันเอกแพทย์หญิงวีวันคำนวณกิจ บ้านอยู่ภูเก็ต และที่ตรงนั้นอาจจะเป็นบ้านที่ปลูกใหม่ของเธอ เธอก็ชวนไปเยี่ยมจังหวัดภูเก็ต พอไปถึงจังหวัดภูเก็ตบ้านอยู่ชายทะเลสบายมาก ท่านไปกันเยอะ ตอนกลางวันวันหนึ่ง ผมเอาเก้าอี้ผ้าใบไปนอนอยู่โคนต้นมะพร้าวชายทะเล ความจริงก็อยู่ในบริเวณบ้านนั้นเป็นความสุขมากอากาศดีมากเจ้าของบ้านก็ดี แต่การไปแบบนี้ผมก็สงสารเจ้าของบ้าน ไปด้วยกันมากแต่ภารกิจของเจ้าของบ้าน ต้องรับเลี้ยงเราทุกอย่างต้องมีความลำบากทุกอย่าง อยากจะไปอีกก็เกรงใจเจ้าของบ้าน ความจริงการไปได้มีประโยชน์มาก ไปนอนนอนอยู่ก็มีความรู้สึก ว่าในเขตจังหวัดภูเก็ตมันมีของที่มีค่าสูงมาก แต่ว่าวันนั้นก็ไม่ได้คำนึงว่ามีอะไรมากนัก ก็ตอนเย็นตอนหลังจากนั้นก็เขาก็พาไปเที่ยวไปที่ไหนที่ไหนผมจะไม่พรรณนา ก็รวมความว่าไปเที่ยวก็รอบเกาะภูเก็ตไปทุกจุดที่มันมีความสำคัญ ตอนเย็นกลับมาวันหนึ่ง ยังไม่ทันจะถึงไม่ใกล้ค่ำทุกคนก็แวะรับทานอาหารที่ร้านค้า ร้านค้าก็มีเป็นสองจุดเจ้าของเดียวกัน ข้างในมีแอร์แล้วก็มี ห้องกระจกหมายความมีหน้าต่างกระจก อีกหลังหนึ่งเขามุงจากเป็นอาคารยาว ไว้เลี้ยงพิเศษ เขาก็ไปรับทานอาหารกันหมดผมก็อยู่ข้างนอกผมก็เดิน ไอ้ที่เขาเรียกเดินจงกรมจงกรมก็แปลว่าเดิน และเดินไปเดินมาตามแบบฉบับของผมทำให้จิตเป็นสุข ก่อนจะรับทานอาหารกันเสร็จก็นาน ขณะที่เดินอยู่คนเดียวก็ปรากฏมีเพื่อนมาร่วมการเดิน แต่ไม่ใช่เดินกองการกุศลแบบเดี๋ยวนี้นะ เดินจิตเป็นกุศล แต่ว่าไม่ได้เดินบำเพ็ญกุศลแบบสตังค์ไปจ่าย <coughs> ถ้าคนเดียวไม่รู้จะจ่ายให้ใครไม่มีสตังค์จะจ่ายด้วย ผมเป็นคนมีสตังค์ติดกระเป๋าไม่มากกับเขา ก็รวมความว่าเดินไปเดินมาท่านก็มีคนมาช่วยเดินรูปร่างหน้าตาสวย มองไปที่แรกก็ทราบว่าคนนี้เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช ก็คิดในใจว่าเราพบสหายเก่าเขาแล้ว หลังจากนั้น ก็คุยกันก็ถามว่าไอ้เกาะภูเก็ตเนี่ยเดิมทีมันชื่อว่าอะไร ท่านบอกเดิมทีก็เรียกบูกิต ถามว่าบูกิตมันหมายความว่าอะไรท่านบอกบูกิตหมายความว่าภูเขา คือเป็นเกาะที่มีภูเขามาก แล้วถามท่านบอกว่าหลังจากนั้นเขาเรียกว่าอะไรอีก ท่านก็เลยบอกเรียกว่าปาตลีบุตร ก็ถามว่าทำไมชื่อไม่แขกไอ้ปาตลีบุตรมันชื่อของชาวอินเดีย แต่ก็บอกแขกชาวเมืองปาตลีบุตรมันมาขึ้นที่นี่ มาเรือแล้วมาขึ้นที่นี่มาพักอยู่มาก ต่อมาก็กระจายไปนครศรีธรรมราชแล้วขึ้นไปเหนือบ้างใต้บ้าง ใช้นามว่าปาเมืองปาตลีบุตรสมัยโน้น และต่อมาคนไทยจึงเรียกชื่อว่าภูเก็ต เมื่อเดินไปเดินมาก็ถามท่านว่า ไอ้ในทะเลภูเก็ตเมื่อตอนกลางวันมันสงสัย นอนอยู่ที่โคนต้นมะพร้าว แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีแร่ธาตุที่มีความสำคัญ มันมีอยู่จริงไหม ท่านบอกว่าความรู้สึกของท่านถูกมันมีจริง แร่นี่ท่านบอกมีอานุภาพสูงกว่าแร่ยูเรเนียม คืออานุภาพมันสูงกว่ามาก ถ้าใช้เป็นอาวุธรบก็จะมีความสำคัญกว่า คือความรังสีมันแรงแรงกว่ายูเรเนียมเยอะก็แล้วกัน แล้วถ้าบ่อแร่จำนวนนี้มันมีมากมันตั้งศูนย์อยู่ตรงนี้ ท่านก็ชี้ที่เพื่อผืนแผ่นดิน ที่บริษัทเดเครมอะไรก็ไม่ทราบแล้วที่เขาขุดแร่กันอยู่ บริเวณตั้งปลายศูนย์ข้างนอกหางมันหางสายมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าทำการขุดเรื่อยๆเข้าไปมันจะเข้าไปในภูเขา พอโยนจะเข้าเขตเขามันจะเริ่มเข้าถึงแท่งใหญ่ ถ้าลึกเข้าไปเท่าไหร่จะพบแท่งโตแท่งใหญ่มีปริมาณสูงมาก แล้วถ้าจะคุยต่อไป พวกแร่ประเภทนี้ถ้าเวลามันหมดสภาพมันตายแล้ว ถ้ามันตายแล้ว มันจะมีสภาพเป็นเพชร เจกเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงก็หมายความเป็นเพชรนั่นเอง ถ้ามีเป็นของมีค่าสูงก็รับฟังท่าน เมื่อคุยกับท่านแล้วก็ถามต่อไปบอกนอกจากจะเป็นแร่ที่มีความสำคัญมากนี่ ถ้ามีอะไรบ้างไหม ท่านบอกก็มีอยู่เยอะมันก็มีทั้งทองมีทั้งอะไรตัวอะไรเสร็จมีเยอะแยะท่านอธิบายฟัง การอธิบายพร้อมกับเห็นภาพเสร็จ ก็รับฟังท่านไว้ ต่อมาก็กลับ ออกท่านพูดต่อไป ว่าเจ้าแร่ประเภทนี้มันต่างกับแร่ยูเรเนียมอีกอย่างหนึ่ง แร่ยูเรเนียมถ้าใช้ในทางสันติคือเอามารักษาโรคมันจะมีความร้อนสูง <coughs> ที่เอามาเผาโรคมะเร็งกัน แต่ว่าถ้าแร่ประเภทนี้ถ้ามาใช้ในทางสันติคือในทางแพทย์ มันจะมีความเย็น แทนที่มันจะร้อนมันจะกลายเป็นความเย็นไปก็สามารถรักษาโรคได้เหมือนกัน ก็รับฟังของท่านมาอย่างนั้น ต่อมาเมื่อกลับมาถึงที่พักก็มีโอกาสได้นอนเล่นคนเดียวคนเดียว เวลานอนเนี่ยเขาให้นอนคนเดียวไม่เรียกว่า ไม่ได้นอนกับใครจะใช้ใจสบายๆ ก็ มีความรู้สึก เห็นแร่อีกประเภทหนึ่ง มันมีความอยู่ลึกปนกับแร่ดีบุก แต่แร่ดีบุกนั้นมันเป็นผิว เจ้าแร่ประเภทนี้มันลึก แต่เวลานี้การดูด ของบรรดาคนทั้งหลายที่ดูดแร่ ไอ้แต่กรผิวๆของมันไม่ติดขึ้นมาแล้ว ไอ้แต่กรที่ติดมาเป็นของมีค่าสูงมาก แข็ง ใช้ประโยชน์เสียดสีอากาศทนการเสียดสีได้ดีมาก แต่เป็นของที่มีราคาสูงแต่คนไทยเราไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์คือคนไทยยังไม่รู้จัก ต่อมาวันรุ่งขึ้นก็มีโอกาส ได้ไปที่โรงถลุงแร่ ก็ไปชมการถลุงแร่ของท่านคุยไปคุยมากับผู้จัดการใหญ่ ท่านก็เล่าพฤติการให้ฟัง ว่าถามท่านว่านอกจากดีบุกมีอะไรไหมท่านบอกมันมีอย่าง คือสกัดออกไปแล้วปรากฏว่ามันไม่หมด ดีบุกก็ไม่หมด มันก็ใช่ไม่ดีบุกแท้มันจะเป็นตะกั่วอ่อนๆไม่เป็นตะกั่วแท้ จะทำตะกั่วหลอมตะกั่วอะไรมันก็ไม่ได้แต่ยังมันเกาะกับดีบุกเขาไม่หมด งั้นจะต้องไปซื้อแร่ดีบุกจากจังหวัดกาญจนบุรี เอามาผสมแล้วก็สกัดถลุงแล้วก็เป็นตะกั่วเชื่อมเป็นตะกั่วบัตรี ท่านเล่าให้ฟัง เมื่อถามไปถามมาถามแร่ประเภทนี้มีมากไหม มีมากก็ถามว่าเมื่อก่อนนี้ฝรั่งเขาไม่ต้องการ เดี๋ยวนี้ฝรั่งต้องการแล้วใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่ ถ้าเวลานี้ปรากฏว่าถ้าเหลือเท่าไหร่ถ้าสกัดไม่หมด ถลุงไม่หมดติดแบบนั้นฝรั่งก็ไปต่างประเทศหมด ก็พอดีมีรองผู้จัดการใหญ่ ท่านเป็นอดีตทหารเรือ นายทหารเรือ ก็เลยบอกว่านิมนต์หลวงพ่อทางนี้นะครับชมข้างในเถอะ ความจริงท่านจะเล่าอะไรฟังอย่างหนึ่ง อยู่มาด้วยกันท่านไม่กล้าพูดพอเข้าไปแล้วท่านก็บอกเราก็ได้แต่ดีบุกเท่านั้นนะครับ สิ่งที่มีความสำคัญจริงๆอย่างที่หลวงพ่อว่าเราไม่มีโอกาส เพราะเครื่องมือเราไม่มีเราทำไม่ได้เลยฝรั่งเขาเอาไปหมด แล้วปรากฏว่าแร่ประเภทนี้มาก่อนมันเหลือมากจริงๆไม่มีที่จะกอง ถ้าลงถลุงแร่ต้องเอาไปให้ชาวบ้านจะไปไหนก็ไปเถอะ ชาวบ้านก็ไปถมที่มันสูงขึ้น และทราบในการต่อมาว่า ต่อมาเมื่อฝรั่งต้องการมากๆชาวบ้านก็เลยขุดที่คือขุดแร่นั่นแหละขายฝรั่งต่อไปอีกรวมความก็ได้รับทราบเป็นวิเศษความพิเศษและต่อมา เมื่อกลับมาพักผ่อน ก็เกิดความรู้สึกว่าเจอเทวดาองค์นั้นอีก เทวดาองค์นั้นท่านเล่าให้ฟัง ว่าถ้าอยากจะทราบว่าที่ไหนมียูเรเนียม ก็แต่ว่ายูเรเนียมตายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นตะกั่ว สำหรับยูเรเนียมนะ <coughs> ถ้ามันตายแล้วมันจะกลายเป็นตะกั่ว แล้วก็ตะกั่วนั้นจะมีถ้าว่ามันตายไปเร็วๆแต่กั่วนั้นจะมีสภาพใช้เป็นตะกั่วสมบูรณ์แบบไม่ได้ ถ้ามันตายไปนานแสนนานเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีนี่ มันจะกลายเป็นตะกั่วสมบูรณ์แบบ เลยถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นยูเรเนียมในประเทศไทยก็มีนะสิ ท่านบอกก็มีที่ไหนมีแร่ตะกั่วที่นั่นเคยมียูเรเนียม แล้วท่านก็ย้อนมาว่าท่านเองเคยไป พิสูจน์ค้นพบแล้วใช่ไหม พอพบนะมันไม่ไว้ใจตัวเอง ท่านก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องสงสัยเนี่ยโยนทิ้งไว้สมองสิ เชื่ออารมณ์จริงๆสมั่งเธอเลยสอนต่อไป ก็รวมความว่าเลยได้รับความรู้ทั้งยูเรเนียม และก็แร่พิเศษ ไอ้แร่แข็งๆประเภทนั้นก็ไม่ทราบชื่ออะไรอะไรมันอยู่ใต้ระดับดีบุกลงไป แต่ว่าจะอยู่ที่ไหนบ้างผมก็ไม่มีอำนาจบอก เดี๋ยวใครหาว่าเดี๋ยวไปชี้ให้ขุดอีกแต่ความจริงผมไม่เคยชี้ให้ใครขุด หลังจากนั้นมา ก็อีกวันหนึ่งก็ไปเที่ยวจะไปดูจะไปที่ปลายเกาะไปดูพระอาทิตย์ตก ก็ไปเจอพวกเจ้าหน้าที่เจาะน้ำมัน เขาเจาะน้ำมันในอ่าวไทย เขาเจาะมาก่อน เวลานั้นเจาะในมหาสมุทรอินเดียแต่ว่าเป็นทะเลเศรษฐกิจของไทยเพราะไกลไปแค่90 กิโลเมตร ก็เหลือ90 ไมล์ทะเลเศรษฐกิจมัน120 ไมล์คือห่างจากฝั่งไป120 ไมล์เป็นของเรา ถ้าเกินไปกว่านั้นถือเป็นทะเลหลวง เขาก็ถามว่าหลวงพ่อครับเวลานี้ผมเจาะน้ำมันที่มหาสมุทรอินเดีย ในทะเลเศรษฐกิจ อยากจะทราบว่าน้ำมันจะมีไหม พอเขาถามผมก็เลยถามเขาบ้าง ว่าเฉพาะบริษัทของคุณ อันนี้อย่าถามนะครับบริษัทไหนผมไม่บอก เฉพาะบริษัทของคุณที่เจาะพบแล้วสำรวจพบแล้วในทะเลในอ่าวไทย คุณพบแล้วไม่น้อยกว่า4 จุดใช่ไหม ก็บอกไม่พบครับ ก็เลยตอบเขาบอกว่าถ้าในอ่าวไทยคุณไม่พบ ในมหาสมุทรอินเดียคุณก็ต้องไม่พบ เขาถามว่าเป็นเพราะอะไร ก็บอกว่าเพราะคุณพูดไม่ตรงตามความเป็นจริง พอพูดเท่านี้ก็ปรากฏว่า มีวิทยุติดต่อเรียกเข้ามา เขาเลยให้รุ่นน้อง2 คนวิ่งไปรับวิทยุ เดิมเทียวก็อยู่ด้วยกัน3 คน ต่อมาเมื่อรุ่นน้องไม่อยู่ก็ยอมรับตามความเป็นจริง ว่าก็ในอ่าวไทยนี่ก็พบแล้วไม่น้อยกว่า4 จุดจริงๆแล้วเป็นจุดที่มีน้ำมันเป็นปริมาณมาก แก๊สตอนนั้นเราไม่พูดกัน เพราะแก๊สเป็นของอดิเรก ในเมื่อที่ไหนมีน้ำมันที่นั่นก็มีแก๊ส ถ้าเจาะไปไม่ลึกพอก็พบแก๊สก่อน เจาะไปลึกมากก็พบน้ำมัน เพราะแก๊สนี่มีเป็นไอระเหยของน้ำมัน ความร้อนมันสูงเข้าไปในเผาน้ำมันก็ระเหย มันก็พ่นเข้ามาติดอยู่เรียกว่าไอ้ฝาข้างบนก็แล้วกันก็เป็นแก๊ส อันนี้เป็นปริมาณมากแล้วน้ำมันในประเทศไทยจะมีความใสมากกว่าพวกต่างประเทศ ก็รวมความว่าเป็นอันว่าได้เรื่องในราวน้ำมันก็เกิดความดีใจ สบายใจว่าสิ่งที่เราถวายพระพรไปกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันไม่ผิดแน่ ของจริงก็มีอยู่ แล้วสำหรับก๊าซเหลวในการต่อมาผมก็ติดต่อกับคนอีกพวกหนึ่ง ผมจะไม่บอกว่าพวกไหน ว่าถ้าได้ก๊าซเหลวแล้วน้ำมันที่มันมีผสมกับแก๊ส พอฉันมีความรู้สึกว่ามันใสจัด มีความเบาสูงใสมากเป็นไอระเหย อยากจะทราบว่าความรู้สึกของฉันถูกไหม ถ้าได้มาอะไรขอให้ส่งมาให้ดูด้วย แล้วคนกลุ่มนั้นนะผมไม่บอกถึงคนกลุ่มเมื่อกี้ ต่อมาเขาก็ส่งมาให้ดู มันตรงกับความเป็นจริงที่มีความรู้สึก